สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์บุญมั่ง เลขที่ ยี่สิบสอง อยู่ชั้นม หนึ่งทับห้าสี่ห้า โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องมือช่างทั้งหมดนี้ โดยมีประเภทการวัด การตัด การเจาะ การตอก และการการไข โดยมาใช้กับงานไม้ชิ้นนี้ โดยเครื่องมือเครื่องแรกที่ผมจะมาสาธิตก็คือไม้ฉาก ซึ่งจัดอยู่ในประเภทเครื่องมือวัด โดยจะมีลักษณะเหมือนไม้บรรทัดธรรมดา แต่มีด้ามจับยื่นออกมาทำเป็นมุม เก้าสิบ องศา ทำให้วัดได้แม่นยำและง่ายขึ้น ไม้ฉากมีส่วนประกอบสองส่วนคือ ใบฉากและด้ามฉาก ฉากมีด้านทั้งสองของใบมีดมีมาตราส่วนเป็นนิ้ว และเซนติเมตรกำกับไว้ครับ วิธีการใช้โดยใช้มือจับที่ด้ามมือหนึ่ง ส่วนอีกมือหนึ่งใช้จับชิ้นงานให้อยู่นิ่ง และวางฉากลงบนชิ้นงาน โดยให้ขอบแนบสนิทกับชิ้นงาน แล้ววัดระยะฉากหรือขีดเส้นบนชิ้นงานตามจุดที่ต้องการบนฉาก ใช้ดินสอลากเส้นจุดที่เราจะตัด ทำแนวตัดไว้ครับ เครื่องมือต่อไปที่ผมจะมานำเสนอคือเลื่อยลันดา เป็นเลื่อยที่นิยมใช้ในการตัดไม้ และจัดอยู่ในประเภทเครื่องมือสำหรับการตัด โดยสามารถเลือกขนาดของซี่ฟันต่างๆ เพื่อให้ใช้กับงานไม้ประเภทต่างๆได้ ลักษณะของเลื่อยลันดาที่มีลักษณะเป็นแผ่นใบเลื่อย ทำมาจากใบเหล็กสปริงแผ่นบาง ปลายเรียว และมีซี่ฟันที่เรียงกันเป็นระเบียบตลอดความยาวของใบเลื่อย และมีมือจับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้เลื่อยลันดาตัดไม้ครับ วิธีการใช้ให้ชักเลื่อยขึ้นลงโดยไม่จำเป็นต้องออกแรงมากเกินไป เลื่อยที่ฟันคมๆจะทำให้หน้าตัดเนื้อไม้ให้เอง เลื่อยไปเรื่อยๆจนไม้หลุดออกจากกันเองครับ โดยเครื่องมือต่อไปของเราคือสว่านไฟฟ้า จัดอยู่ในประเภทเครื่องมือสำหรับการเจาะ สว่านไฟฟ้ามีรูปร่างคล้ายปืน ส่วนด้านปลายแหลมๆเป็นเกลียวเรียกว่าดอกสว่าน ซึ่งดอกสว่านจะมีหลากหลายขนาด สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงาน ด้ามจับมีลักษณะคล้ายปืนฉีดน้ำ มีปุ่มกดเพื่อให้สว่านทำงาน มีกำลังไฟฟ้าโดยประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ วิธีการใช้สว่านไฟฟ้าคือ ทำการกำหนดตำแหน่งที่ต้องการจะเจาะ เตรียมสว่านโดยใส่ดอกสว่านและยึดให้แน่น จัดสว่านและดอกสว่านให้ตรงตำแหน่งที่จะเจาะ และตั้งให้ตรงแนวตั้งฉาก ค่อยๆกดสวิตช์และออกแรงกดจนได้ความลึกที่ต้องการ และดึงสว่านออก เครื่องมือต่อไปคือค้อนยาง จัดอยู่ในประเภทเครื่องมือสำหรับการตอกหรือการทุบ โดยจะมีลักษณะเป็นหัวทรงกลมทำจากยาง และมีไม้ยื่นออกมาเป็นด้ามจับ เหมาะสำหรับการใช้งานที่ไม่ต้องการให้อุปกรณ์มีรอย หรือยุบลงไป
จับพุกวางตรงรูที่เจาะไว้ จับค้อนที่ปลายด้ามเพื่อให้ควบคุมกดแรงเหวี่ยงได้ดี ใช้ค้อนค่อยๆตีลงบนพุกจนไปจนสุด และพอดีกับผิวชิ้นงาน
เครื่องมือชิ้นสุดท้ายคือไขควง เป็นเครื่องมือสำหรับการไข โดยอุปกรณ์ของผมนี้จะสามารถเปลี่ยนหัวได้ตามไซส์หรือขนาดของน็อตที่ต้องการจะไขครับ
ไขควงมีลักษณะเป็นแท่งโลหะสูงยาว มีหลากหลายขนาดตั้งแต่หัวเล็กถึงหัวใหญ่ ปลายไขควงจะมีลักษณะแหลมคม มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปบ้าง นั่นก็เพื่อใช้ในการขันสกรูที่แตกต่างกัน
วิธีการใช้งานนำน็อตสอดเข้าไปในพุก แล้วใช้ไขควงไขโดยให้บิดไขควงตามเข็มนาฬิกาจนแน่นดีแล้ว ข้อควรระวัง ไม่ควรออกแรงมากเกินไป ไม่ควรถือชิ้นงานไว้ในมือขณะไขควง เพราะอาจจะพลาดถูกมือได้ และนี่คือชิ้นงานจากงานไม้ที่ผมมาสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือช่างในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ